ฝั่งนู้นคือข้าวเหนียวมูนป้าณีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ อันนี้นะคะ สีดำๆนี่คือสะพานรถไฟนะคะ สายที่ วงเวียนใหญ่มหาชัยต้องวิ่งผ่านนะคะ ข้ามกับเขาไปเลย ข้าวเหนียวมูนป้าณีมีเมนูแนะนำด้วย รถไฟจากมหาชัยนะคะ จะเข้าวงเวียนใหญ่ค่ะ ปูนปูน ลมลื่นมากๆเลย มีต้นหูกวาง ต้นหูกระจง เดินทางออกจากวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้เส้นทางรถไฟนะคะ เดินเลียบทางรถไฟแล้วก็ไปยังถนนวุฒากาศนะคะ มีเรือนักท่องเที่ยวนะคะ ฝั่งนู้นคือข้าวเหนียวมูนป้าณีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ อันนี้นะคะ สีดำๆนี่คือสะพานรถไฟนะคะ สายที่ วงเวียนใหญ่มหาชัยต้องวิ่งผ่านนะคะ เดินข้ามสะพานมาเลย ทางนู้นไปวัดบางปะทุนนอกนะคะ ตรงนั้นคือสถานีรถไฟ จอมทองนะคะ สถานีจอมทอง จอมทองก็คือวัดราชโอรส วัดราชโอรสารามนะคะ นี่ข้ามกับเขาไปเลย เขาก็จะทำ แผ่น รองอีกทีหนึ่งนะคะ กันตกกันหวาดเสียวนะคะ นี่ พอข้ามคลองมาเราต้องลงตรงนี้นะคะ ไปดูก่อนว่ามี นอกจากข้าวเหนียวมะม่วงแล้วมีอะไรบ้าง สัญลักษณ์ก็คือปลายทางสะพานปูน สะพานสีดำแล้วก็มีต้นโพนะคะ เป็นบ้าน ข้าวเหนียวมูนป้าณีมีเมนูแนะนำด้วย จะบอกเคล็ดลับให้นะคะ จะบอกความลับไม่ใช่เคล็ดลับ ตรงนี้นะคะ เขตย่านบางค้อตรงนี้ คือที่ที่ เคยอาศัยอยู่นะคะ แต่อยู่ในสวนนะคะ วันนี้ได้มา รำลึกถึงเหตุการณ์นะคะ รถไฟจากมหาชัยนะคะ จะเข้าวงเวียนใหญ่ค่ะ ปูนปูน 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 จอด ไปออก ต่อไปสถานีตลาดพลู ไปเลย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  ปูนปูน ตลาดพลู